ไม่ใช่ชาวเน็ต คือถ้าเป็นชาวเน็ตอะเราจะไม่เอามาเป็นประเด็นเลย เพราะว่าเราเข้าใจว่าแบบว่าคนร้อยพ่อพันแม่อะเขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราจริงๆ อาจจะตัดสินเราจากข่าว อันเนี้ยซาร่าจะไม่เก็บมาเป็นสาระสำคัญ คือถ้ามันไม่ได้รุนแรงมากหยาบคายถึง ถ้ามันพาดพิงถึงบุพการีเรา หรือตัวลูกเราอันเนี้ยก็ก็จะไม่โอเค เขาก็เลยบอกว่าแบบเราแบบละเลยลูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยถามว่าเออทำไมถึงพูดแบบนั้น เขาก็บอกว่าเหมือนเขาอะเป็นห่วงเรา แต่ว่าไอ้ที่โพสต์อะมันมันเกิดจากเพื่อนของเรา เป็นคำพูดจากเพื่อน ไม่ใช่ชาวเน็ต คือถ้าเป็นชาวเน็ตอะเราจะไม่เอามาเป็นประเด็นเลย เพราะว่าเราเข้าใจว่าแบบว่าคนร้อยพ่อพันแม่อะเขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราจริงๆ อาจจะตัดสินเราจากข่าว อันเนี้ยซาร่าจะไม่เก็บมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเอามาเป็นสาระสำคัญ คือถ้ามันไม่ได้รุนแรงมากหยาบคายถึง ถ้ามันพาดพิงถึงบุพการีเรา หรือตัวลูกเราอันเนี้ยก็ก็จะไม่โอเค แต่ถ้าว่าเราอะเราเราเรา handle กับมันได้นะ แต่ว่าไอ้ที่โพสต์อะมันมันเกิดจากเพื่อนของเรา เป็นคำพูดจากเพื่อน เราก็เลยรู้สึกแบบว่า ตอนตอนตอนเรารู้เราได้ฟังอะเราก็รู้สึกแบบว่าก็ก็ก็มีอารมณ์ เราก็รู้สึกเฮ้ยเขาเป็นเพื่อนเรา <laughs> ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยมีทะเลาะกับเพื่อนนิดนึงค่ะ แต่ก็แต่ก็ก็เคลียร์แล้วเขาเหมือนเขาก็ว่าเราพอเราขึ้นปุ๊บเขาก็ลงแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ว่าเราอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าเขาอะว่าเราเขาพูดไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้
คืออาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนวันนั้นเขาไปงานวันเกิดแล้วเขาก็ดื่มมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนเขาก็เมาเมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าแบบเออเรา เราแบบละเลยลูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยถามว่าเออทำไมถึงพูดแบบนั้น เขาก็บอกว่าเหมือนเขาอะเป็นห่วงเรา เพราะว่าเหมือนคนภายนอกอะสมมติมาเห็นเราภายในไม่กี่วินาที เหมือนที่เหมือนที่ตัวเขาเห็นก็จะตัดสินเราภายในแบบไม่กี่นาที ซึ่งเขาก็อยู่ในเหตุการณ์นั้น เขาก็บอกว่าถ้าเป็นคนอื่นอะมองเข้ามาก็จะมองว่าเราอะละเลยลูก แต่คือเหมือนเขาพูดแล้วเรารู้สึกว่ามัน แบบเหมือนเราฟังแล้วเราก็ไม่โอเค แล้วก็บอกทำไมถึงคิดแบบนั้น คือคือประเด็นคือเป็นเราอยู่บนโต๊ะอาหารกัน แล้วเหมือนมีน้องแม็กเซลอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาเหมือนบอกให้เราอ่านให้หน่อยมันเป็นหนังสืออะค่ะ เมนูอาหารบอกว่าอ่านให้หน่อยแม็กอ่านไม่ได้ แค่แค่นั้นแหละค่ะ แล้วเขาก็บอกถ้าคนอื่นมาได้ยินอ่ะเขาก็จะว่าเราอีก แล้วเราก็เลยบอกว่าเราอะไม่ได้แคร์คนอื่น ยังไงคนอื่นก็ตัดสินเราจาก เวลาไม่กี่นาทีอะแต่เนี้ยเป็นเพื่อนเราทำไมมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
อันนี้คือเขาเขาสนิทเราเขาสนิทกับเราไหมเป็นเพื่อนที่สนิทกันไหม
สนิทรู้จักจะรู้จักเราดี แต่เขาก็บอกเขาไม่ได้ว่าเราเขาไม่ถึงคนอื่นอะจะมาว่าเรา
อ๋อกลัวหมายถึงว่า
แต่เราฟังแล้วเราก็ไม่สบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกเขาว่าแบบว่า คือเราเป็นแม่อะเวลาเกิดอะไรขึ้นกับลูกอะทุกคนก็จะโทษแม่เนาะมันเป็นเรื่องปกติคนรอบตัวเราแบบว่าลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้ก็แม่นี่แม่นั่นแม่นี่ เราก็รู้สึกว่าแม่ไม่ใช่ยอดมนุษย์แม่ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แม่ไม่ได้แบก คือเราก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งมีมีชีวิตจิตใจอะแล้วเราก็ทำหลายหน้าที่มากในหนึ่งวันลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำเงินก็ต้องหาคือเราทั้งเลี้ยงทั้งดูแลมันมันทุกอย่างอะแล้วเราก็พูดกับเพื่อนเป็นตรงว่าจะ expect ให้เราเป็นครูอีกเหรอแล้วคือด้วยวัยเขาอะไม่ใช่วัยที่เขาจะอ่านหนังสือได้เขาเพิ่งเรียนการอ่านได้เป็นคำๆแล้วเมนูอาหารมันเป็นประโยคยาวเนาะ
อืม
เด็กเขาไม่ได้อ่านได้ทุกคำหรอกเขาก็คงอยากจะให้แม่อ่านว่ามันมีเมนูอะไรบ้าง เนี่ยเราก็บอกว่าน้องไม่ได้ไม่ได้พัฒนาการช้าเพราะถ้าน้องพัฒนาการช้าหรือมีปัญหาครูจะต้องแจ้งเวลาเราไปพบหมอหมอจะต้องบอกแล้วว่าน้องไม่ยอมอ่านน้องไม่ยอมเขียนน้องไม่สนใจนะแต่ลูกเราปกติเราก็รู้สึกว่าคุณจะมาพูดหรือมาตัดสินใจเราไอ้ตัดสินเรากับ ภายในแค่ห้าวิโดยที่คุณไม่ได้รู้ว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้วน้องกำลังเรียนอะไรอยู่ระบบที่น้องเรียนเป็นยังไงเราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นคนอื่นพูดอะเราไม่แคร์แต่พอเป็นเพื่อนเรา
เป็นคนใกล้ตัว
ใช่แต่เขาก็เลยบอกว่าเขาแค่ ไม่รู้อะเออเราก็เลยรู้สึก
อ่า เหมือนเป็นความเข้าใจไม่ตรงกันหรือเปล่า
ใช่ก็เลยอธิบายยาวแต่สุดท้ายเขาก็แบบขอโทษเราเขาก็บอกเขาก็เข้าใจว่าเราแบบว่าเออทุ่มเทกับลูกแค่ไหนอะไรเงี้ย
คือเหมือนตอนนั้นก็เคลียร์แล้วก็เคลียร์ใจกับเพื่อนไปแล้วเนาะ
ก็เคลียร์แต่ก็โกรธตอนนั้น
ตอนตอนตอนนี้คือคือยัง
คือคือพิมพ์ระหว่างคุยไปก็คือพิมพ์ไปใน Facebook ทีเดียวเลยในเวลาเดียวกันแล้วเขาก็ถามว่าทำอะไรอ่ะกึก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 พิมพ์อยู่โกรธมากคือต้องแบบเหมือนเราอยากระบายอะไรเงี้ย
คือคุยด้วยเคลียร์ เออ
เขาเป็นคนพูดเพื่อนคนนี้ชอบพูดอะไรแบบนี้อยู่แล้วแหละเราก็ชอบแบบแต่ว่าคือเขาก็รักเราแหละเขาก็พูดด้วยความเป็นห่วงคือเขาก็พูดว่าสุดท้ายแล้วเขาพูดเพราะว่า ถ้าเกิดวันนั้นเหมือนมีคนเดินมาแล้วได้ยินแค่ประโยคเนี้ยแบบแม็กอ่านหนังสือไม่ได้เอาละเขาก็จะแบบจ้องมาที่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกแล้วว่าเราไม่ได้แคร์คนอื่นเลยเพราะคนอื่นก็ตัดสินเราแค่แบบเขาไม่ได้อยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงเขาไม่ได้มาอยู่ใน moment ที่เก้าเดือนเราตั้งท้องมาเราต้องดูแลเราต้องเจอกับอะไรบ้างเราไปรับส่งลูกไปโรงเรียนลูกกลับมามีการบ้านเราต้องพาเขาอ่านเราต้อง sign contract แบบ มันหลายอย่างในหนึ่งชีวิตโดยที่เราไม่ต้องมานั่งประกาศบอกว่าเออวันนี้ฉันทำอะไรกับลูกอ่ะเพราะเราก็แค่อยากจะแบบว่าโพสแต่ความสุขอยากให้คนติดตามเราแบบว่าชีวิตแม่ลูกแล้วก็เสพแต่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันเป็นพลังลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเราเลยเราไปไหนคือลูกจะต้องติดตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าลูกไม่เรียนหนังสือคือใครที่ติดตามเราจริงๆหรืออยู่ในชีวิตเราจริงๆอ่ะจะรู้เลยว่าเป็นคนที่ไปไหนก็คือกระเตงลูกไปทุกที่
อืม
ไม่ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเรามองว่าเราก็เลี้ยงลูกแบบ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราไม่ได้บังคับให้เขาต้องมานั่งอยู่กับเราเขาเห็นเราในบทบาทที่วันหนึ่งอ่ะเราก็ เราก็ทำอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของลูกเห็นเราทุกวันทุกวันเขาซึมซับพฤติกรรมที่แม่ขายของเขาอยากจะมาขายด้วยเขาอยากจะทำซึ่งซาร่ามองว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีนะที่เขาตัวแค่นี้แต่เขามีความคิดว่าเขาอยากจะช่วยแม่ทำมาหากินแล้วเราไม่ได้บอกลูกก็ลูกไปตำน้ำพริกสิลูกไปนั่งโขกลูกไปนั่งปอกมันไม่ใช่อ่ะเขาแค่มา Enjoy กับ moment ที่แม่กำลังขายของอยากพูดอยากขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซาร่าก็เลยมองว่ามันก็เป็นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันก็สอนให้เขาได้เรียนรู้ เราไม่รู้ชีวิตคนเรามันสั้น เราไม่รู้อนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะวันนี้ถ้าสมมติเราไม่อยู่อ่ะ อย่างน้อยแล้วตรงเนี้ยสิ่งที่เขาเป็นอ่ะ มันก็เหมือนทำให้เขาได้แบบ เรียนรู้อะว่าแบบเออคนเราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไง จะทำมาหากินยังไง เขาก็ได้เห็นแม่เป็นแบบตัวอย่างที่ดี ซึ่งเรามองว่าเราไม่ได้ทารุณลูกอะเราไม่ได้บังคับให้เขาต้องมานั่งอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นความเต็มใจที่เขาอยากจะมาอยู่กับเราพอเวลาเขานั่งอยู่เขาเบื่อแล้วอาจจะนานไปเขาก็จะออกเราก็ก็ปล่อยให้เขาออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วซาร่าไม่ได้คิดอะไรมากนะซาร่าแค่ใช้ชีวิตปกติ แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีอ่ะเราเรารู้แล้วว่าเราทำแต่ละวันเรามีจุดมุ่งหมายโฟกัสชัดเจนว่าเราทำทุกอย่างเพื่อดำรงชีวิตเลี้ยงดูลูกเราทั้งคู่ตราบใดที่มันไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะเราเราเราทำความดีอยู่อ่ะเราไม่ได้ทำผิดอ่ะแล้วซาร่าก็เลยไม่ได้กลัวว่าแบบเอ้ยถ้าทำอันนี้แล้วคนจะมาด่าคือซาร่าไม่ได้คิดแบบนี้ซาร่าแค่คิดว่าฉันทำอันเนี้ยแล้วมันดีกับตัวฉันและลูกฉันทำส่วนคนจะด่าจะว่ามันเป็นเรื่องของเขาแล้วอะเออซาร่าก็จะรู้สึกว่าซาร่าไม่เก็บมาเป็นสาระ คือที่ที่จะรู้สึกอย่างเดียวคือถ้าเป็นคนใกล้ตัวเราแล้วพูดอะอันนี้จะรู้สึกเอ้า
จี๊ดเนาะ
ไม่รู้จักเราเหรอ
อ่า
เธอต้องรู้จักฉันสิว่าฉันเป็นคนแบบนี้ฉันไม่ใช่แบบนั้นมาว่าอันเนี้ยอันเนี้ยจะรู้สึกพูดง่ายว่าถ้าเป็นคนที่เรารักเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวหรือเป็นอะไรเงี้ยถ้าพูดปุ๊บเราจะ แบบมีอารมณ์ที่มันอ่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่ไม่เก็บมาคิดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นชาวเน็ตก็คือปล่อยผ่าน
ปล่อยผ่านค่ะแต่ถ้ารุนแรงไปอย่างที่บอกว่าถ้าว่าเราอ่ะไม่
เหมือน
อ่า
เป็นอะไรแต่ว่าลูกหรือถึงพ่อถึงแม่เนี้ยจะไม่โอเคละอันนั้นก็ปล่อยอันนั้นคือฟ้องเลย